โอเคครับ <laughs> เข้ามาดูรถ เอ ดี วี X A D V เจ็ดห้าศูนย์ สีขาวที่ Honda Big Wing นครสวรรค์เนาะ เห็นรถเพิ่งเข้ามานะแอบมาดูตัวจริงนะ โอเคครับถึงบิ๊กซีแล้ว ข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าอ่ะตรงได้ได้มาตรงนี้ก็ได้
มีมือสองขายด้วยมือหนึ่งอ่ะ
มือหนึ่งมั้งเนี่ยตอนเป็นมือหนึ่งรถเล็กโอเคถึงแล้ว
เหรอ
ครับบิ๊กวิงนครสวรรค์ โอเคครับเรามาถึง Honda Big Wing แล้วนะวันนี้มารับรถ X A D V นะครับเจ็ดห้าศูนย์ของเรา เดี๋ยวไปดูรถกัน
ตัวตัวมันก็จะมีบอกสัญญาณไฟนะครับสัญญาณไฟบอกครับถ้าเป็นสีเขียวอย่างนี้ก็คือ อ่าพร้อมใช้งาน
ใช้งาน
ครับผมก็วิธีการใช้งานก็แค่กด ปุ่มพุชนะครับ
ครับ
หนึ่งครั้งปุ๊บ
เขาไอตัวหน้าปัดก็จะเด้งเด้งขึ้นมาเนาะ
เด้งขึ้นมานะครับอย่างนี้นะครับเวลาปิด
ครับ
ก็หมุน ซ้ายหนึ่งที
อยู่เชิงที
นะครับ
จริงๆนึกว่ากด push start แล้วรถจะติดเหมือนรถยนต์นะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพี่
น่าทำแบบนั้นเนาะ
ครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าจอแบบ
ได้ได้ครับ
นะครับเวลาเรา จะปิดมันนะครับก็
ก็หมุนไปทางซ้าย
หมุนซ้ายค้างไว้ปุ๊บหน้าจอก็ปิดแล้ว
จะบอกว่าอยู่ที่บ้านนี่ไม่ทำอะไรนะครับดูแต่รีวิวอะ
โอ้แน่นกว่าผมอีกพี่โอ้
ปีนึงข้าวเออ
ปีปีนึงก็จะขายได้
สักคันนึง
สองคันแล้วกัน
สองคันแล้วกัน
ครับผม ก็ติด นะครับเวลา พี่จะล็อกคอ นะครับป้องกัน การขโมยนะครับก็ ปิดซ้ายนะครับแล้วก็ปิดซ้ายค้าง ปิดซ้ายค้างอีกทีนึง
ปึ๊บอ๋อล็อก
ครับล็อกแล้วแต่มันจะมีในกรณีที่ ไม่ตรงล็อกมันมันก็จะมีสัญญาณเสียงสัญญาณบอกว่า
ไม่ตรง
ไม่ตรงล็อกนะครับ
ต้องขยับหน่อย
นะครับอ่า มายกตัวอย่างเราแหกหักแฮนด์ไม่สุดนะครับ หมุนซ้ายไปปุ๊บ
ไม่ยอมอ๋อเขาเป็นที่รู้กันต้องหักหน่อย
แล้วก็หาตำแหน่งให้ตรง
ล็อกเลยใช้มอเตอร์ล็อก
ครับผม วิธีจะปลดล็อกคอก็ ทำให้ รีโมทเป็นสัญลักษณ์สีเขียวก่อนนะครับแล้วกดปุ่มพุชหนึ่งครั้ง
อืม
มันจะมีได้ยิน
เด้งเลย
ครับ
เด้งเด้ง
กุญแจอ่าผมจะอธิบายกุญแจตัวนี้ก่อนเนาะ
อ่า
กุญแจตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรก็แค่ มีเอาไว้แค่เปิด
เปิดเบาะ
เปิดเบาะนะครับ ในกรณีไหนก็คือในกรณีที่ ตัวรถแบตเตอรี่หมดนะครับ
อืมครับ
เรากดสัญญาณนี้
ไม่ทำงาน
ตัว push start ก็จะไม่ทำงานทำอะไรไม่ได้เลย ก็ มีหน้าที่แค่ ดึงออกมานะครับ แล้วเราจะเห็นตำแหน่ง ของตัวล็อกเบาะ
อ๋อในกรณีที่แบตหมดเนาะแต่ว่าในถ้าแบตไม่หมดเราก็คือกดเปิดเบาะที่ปุ่มนั้นได้เหมือนกัน
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายบอกอีกทีว่าปุ่มไหนปุ่มไหน
อ่าครับ พอมียาง
ครับ มันมีลูกยางกลมๆอยู่
อ่าโอเค
งัดมันออกมานะครับ
โชว์ได้เลย
แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็เปิด
อืม
แค่นี้
แค่นี้
แล้วก็แบตเตอรี่ก็จะอยู่ในนี้
โอ้โหที่ที่เก็บนี้
ครับมันจะเป็นกิ๊บล็อกครับ
ครับ
ถอดง่ายแล้วก็ถอดถอดขั้วแบตออกนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ยกไป
ครับ
ชาร์จนะครับถ้าชาร์จไม่เข้าอะไรไม่เข้าก็แสดงว่า
อืม โอ้
พัง
ข้อเสียมันตรงที่ว่าเบาะมันเล็กไปหน่อยข้างในเนาะมันต้องใส่ปี๊บใส่อะไรเนาะ
ครับ อ่าหมวกกันน็อกเต็มใบ หนึ่งใบครับพี่
หนึ่งใบใช่
แล้วก็ปิดเหมือนเดิม ครับ จะมีอยู่สองปุ่มนะครับ
อืม
ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมัน
ครับ
และปุ่มเปิดใต้เบาะนะครับ
อืม
นะครับมันจะมีความว่า full กับ seat นะครับ
ครับมาสิ
ตัวนี้ ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งนี้ ถ้าในตำแหน่งนี้หมดที่ on อยู่ก็สามารถ
เปิดได้เลย
เปิดได้เลย
ครับ
ครับ
เออเออครับ
นะครับฝาถังหมุน
อืม น้ำมันใช้เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมด
อ่า ครับเก้าห้า
อี ยี่สิบ
ได้หมดครับแต่
ไม่ไม่แนะนำ
ที่ผมแนะนำก็อยากให้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าห้า
เก้าห้า เออ
จอหน้าจอเวลา จะเปิดใช้งานกด push หนึ่งครั้งปึ้ง ครับก็จะมีบอกสัญลักษณ์แต่ละอย่างนะครับ
อืม
ไฟเกียร์ว่างไฟ traction control ไฟ เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส ถ้า ไม่ดับ
อืม
หรือกระพริบ แสดงว่า
มีปัญหาในระบบ
มีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีโหมดการขับขี่นะครับ นี่ครับโหมด P ก็ power อี บี engine brake
อืม
นะครับ D ก็ drive T torque นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเอ
เอ บี เอส
บี เอสระบบเบรกนะครับ
อืม อืม
ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นม่านวัดรอบ
อืม
นะครับ แล้วก็นี่จะเป็น ความเร็วใช้เป็นหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็จะบอกวันที่นะครับ
อืม
เดือนปี
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่ เราจะ ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะครับ
พันโลครับตั้งไว้แล้วใช่ไหมครับพันโล
อ่าบอก บอกตั้งไว้แล้วครับตัวนี้ก็จะมี ถ้าเวลาเราแม่เขาตั้งขึ้นมันก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้บอกนะครับ side stand
อ่าโอเค เออ
นะครับก็คือ
ไฟสแตน
มันกดสตาร์ทติด อะไรติดแต่
แต่ใส่เกียร์
มันจะใส่ เกียร์ไม่ได้ นะครับ
อ๋อ
เราต้องเอามาตั้งข้างขึ้นก่อน
ข้างก่อน
ในบางกรณีที่ รถเราใส่เกียร์อยู่นะครับ การใส่เกียร์นี่ครับพี่ตำแหน่งนี้
อืมครับ
ครับ N ก็เป็นเกียร์ว่างนะครับ
อืม
A ก็ A
ออโต้
Auto M ก็คือ manual ครับ
M manual
D ก็เป็น drive
ได
นะครับ อ่าเราจะบอกขั้นตอนการ ขับ auto ก่อนก็คือออกตัวไปเรากด
อ่า
drive
อืม
ตัว D ปึ้ง นะครับ
พร้อมทำครับ
ครับพร้อมทำงานแล้วบิดไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเกียร์มันจะต่อเข้าเองอัตโนมัติปึ้งปึ้งปึ้งครับ
ก็เหมือนรถยนต์เลยเนาะ อืม
แล้วก็ถ้าเรา เป็น manual เนี่ยเกียร์มันจะเข้าไม่ได้ถ้าเราเป็น manual คือล้อหน้าล้อหลังไม่สัมผัสกัน
อ่าอ่าครับ
มันยังลอยอยู่นะครับ
อ่า
แต่ในกรณีถ้าเราขาตั้งข้างลงอยู่โดยตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์หนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
เวลาเขาตั้งวงปุ๊บ เราจะดับทันที
อ่าโอเค
แล้วก็ ตอกกลับมาเป็น
เป็นเกียร์เกียร์ว่าง
อ่าเกียร์ว่างครับ หรือ หรือ เวลา เราขับขี่ นะครับ
อืม
เรากด ใช้เราอยู่ในโหมด auto เราขับขี่ธรรมดานะครับ เวลาเจอข้างหน้าเป็นไฟแดง
ครับ
นะครับมันอ่า ความดีของมันก็คือ
N
สามารถกด N
อ่า
แล้วสามารถปิดตัวลอยได้ครับผม
อ่าครับเป็นอ่า เสียงเสียงท่อเสียก็พอเพียงแล้วสำหรับขี่ออกทริปผมว่า
ใช่ครับมาตรฐาน ไปเที่ยวไม่รำคาญหูดีครับพี่
อืมเนาะขี่อะ
ครับผม แล้วพวกนี้ก็จะเป็น ไฟฉุกเฉินนะครับเปิดในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นมีเหตุฉุกเฉินถึงจะเปิดนะครับ
เดี๋ยว อ๋อ อ่า อ่า ครับ
ถ้าไม่มีเหตุฉุกเฉินเปิดแล้วเดี๋ยว
เออ ดูแล้ว
เจ้าหน้าที่จะเรียก
ดูแล้วสวิกแต่ใช้ง่ายกว่าฟอร์ซ่า
ครับ ครับผมแต่ อันนี้จะเป็น เกียร์นะครับเป็น up
Shift up down
shift up shift down นะครับไฟเลี้ยว
อ่า
นะครับไฟเลี้ยวซ้าย
อืม
กด cancel ไฟเลี้ยวก็เหมือนรถเล็กเลย
อ่าโอเค
ก็คือกด
อืม
ลงไปนะครับขวา กดลงไป นะครับอันนี้ก็เป็นไฟต่ำ ไฟสูงไฟ pass นะครับ pass
สูง ครับก็ทั่วไป
ครับเวลาสูงกด ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
อ่าครับ
อ่าอันนี้เป็นไฟ ปกติไฟ pass ก็ กระพริบไฟ
อืม
กดลงไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะคือเป็นการเปิดไฟ daylight นะครับ
อืม
มันก็จะมี auto manual ไอ
อ๋อ
auto กับ off เราก็จะเปิด auto ไว้ นะครับไฟตัวนี้ daylight ตัวนี้นะ
อ๋อ daylight daylight
ครับครับผม
เอาแสดงว่า daylight อย่างนี้แสดงว่าติดกลางวันกลางคืนดับเหรอ
มันเป็น auto ครับ
อ๋อเป็น auto
ใช่ครับ แล้วก็หน้าจอ ตัวนี้เราก็ตั้ง auto ไว้ความสว่างของหน้าจอนะครับ
อืมอ่าของอ่าครับ
เวลาเราถ้าปิดเงี้ยมันก็จะหรี่ลง
จะรีลง
ครับผม
มาแล้วครับตัวป้ายยา <laughs>
จอหล่อจัดเลย
อ่าตัวนี้
ชอบตรงจอมันนี่แหละ
นี่ตัวนี้พี่ตัวล็อกเบรกมือนี่
เออเออใช่
พี่สังเกตเวลาเราเวลาเราล็อกเบรกมือไปนะครับ นะครับปึ้ง มันจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับตัว P
อืม parking brake มันขึ้น
ครับ พี่สังเกตว่าถ้าเราล็อกเบรกมืออยู่การสตาร์ทเราการลืมเนี่ยถ้าเรามันจะไม่ทำให้เราลืมแน่นอนเพราะว่ามันจะดูขัดขัด
ทำยังไงเออ เออ สตาร์ทได้ไหม สตาร์ทได้ปะ
สตาร์ทได้ครับ
อ๋อ
แต่มันจะดูขัดขัดเห็นไหม
อ่าใช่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 
แสดงว่าเราไม่ได้เอาเบรกมือลง
ถ้าถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ใช่
ตัวใครตัวมันเถอะ
อ่าแล้วก็กด
อืม
เอาไว้จอดทางลาดชันครับพี่
อืม